นักท่องเที่ยวจีนบุกลาว เฉพาะอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ นับแสนคน แต่ผลที่ตามมาเนี่ย ปัญหาที่ตามมาเรื่องคนจีนกับสาวลาวที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ย ก็ยังแก้ไม่หายนะครับ ยิ่งนักท่องเที่ยวจีนเพิ่มขึ้น ปัญหาก็เพิ่มขึ้นใน สปป.ลาว สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา หนึ่งทุ่ม ทักทายพี่น้องฝั่งไทย ฝั่งลาว รวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง มีความคิดเห็นจังใดจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวจีนบุกลาว เฉพาะอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนับแสนคนนะครับทุกคน อันนี้คือเป็นข่าวใน สปป.ลาว แต่นักท่องเที่ยวไทยลดลง อ่า ถ้าเปรียบเทียบเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นักท่องเที่ยวไทยยึดเป็นอันดับหนึ่งที่ไปเที่ยว สปป.ลาว ตรงนี้ก็ลดลงนะครับ แต่ผลที่มันตามมานะครับ ครอบ เอ่อ ควบคู่กันนะครับ ตอนนี้ก็มีข่าวข่าวหนึ่งนะครับ เริ่มกลับมาอีกแล้ว อ่า มีคนจีน โดยเฉพาะผู้ชายคนจีนเนี่ย อ่า ชอบทำคลิป อ่า พาสาวลาว ผู้หญิงลาวอายุ สิบสาม สิบสี่ อ่า ทำคลิปแล้วก็มีโพสต์ลงนะครับ เป็นคลิปโป๊ อ่า ล่อลวงไปอนาจารนะครับ เริ่มกลับมาอีกแล้วใน สปป.ลาว ก็ไม่รู้จะมีวิธีป้องกันยังไงนะครับ เจ้าหน้าที่ใน สปป.ลาวนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูคลิปกันนะครับทุกคน นี่แหละครับทุกคนนี่คืออ่าคนจีนนะครับที่ไปเที่ยวในสปป.ลาวเพิ่มขึ้น แต่ว่าปัญหามันก็ตามมานะครับทุกคน ปัญหาที่ตามมานี่คือผู้หญิงลาวตกเป็นเหยื่อนะครับ ข่าวแบบนี้นะครับไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ยังไม่สามารถที่จะจับกุมได้นะครับ พอเห็นคลิปว่อนในสปป.ลาว โดยเฉพาะคลิปปุงคลิปโป๊ในเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีการโพสต์ลงสาวลาวนั่นนี่นะครับอ่าเมื่อเจ้าหน้าที่ลาวเพิ่งรู้ตัวนะครับอ่าคนจีนก็กลับประเทศไปแล้ว ได้คลิปวิดีโออ่าไปโพสต์ลงไปขายอ่าเว็บปงเว็บโป๊นะครับ มีแต่สาวลาวอ่าที่ตกเป็นเหยื่อโดยเฉพาะทางภาคเหนือของลาวอ่าฮะคนจีนที่เข้ามาเที่ยวในลาวเพิ่มขึ้นเนี่ย เชื่อไหมครับว่าประชาชนลาวเนี่ยไม่ได้ประโยชน์นะครับ ไม่ได้เหมือนนักท่องเที่ยวไทยนะ คนจีนที่ไปเที่ยวลาวนะครับ ไปเป็นกลุ่มเนี่ย แทบจะไม่ได้พักในสปป.ลาวด้วยซ้ำนะฮะ ไปก็ไปเที่ยวโรงแรมคนจีนที่พักจองไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อาหารก็ไม่ได้กินอาหารลาวนะครับ แทบจะถือข้าวกล่องมาจากจีนด้วยซ้ำเขาก็ไปแวะกินร้านอาหารจีนนะครับ คิดว่าคนจีนจะไปไหว้พระที่ลาวเหรอ คนจีนจะไปตักบาตรข้าวเหนียวเหรอครับ เป็นไปไม่ได้นะครับ การที่ไปเที่ยวในสปป.ลาวเนี่ยครับ มันก็เพิ่มมีมีพวกแอบแฝงไง พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พวกหลอกลวงนะครับ อืม พวกอาพวกอนาจารเด็กนะครับ มีแต่มาในในมาในลักษณะนี้นะครับ แล้ววิธีป้องกันของเจ้าหน้าที่ในสปป.ลาวนะครับ ก็ไม่ได้ว่าจะเข้มงวด ไม่ไม่ใช่ว่าจะสามารถจับกุมหรือว่าสอดส่องดูแลประชาชนคนในประเทศตัวเองได้นะ ปล่อยทะลักเข้ามาเนี่ย ก็ปล่อยไปนะครับ แล้วแต่คนจีนจะเข้าไปในสถานที่แห่งไหนก็ไปนะครับ ปัญหาคือมันคุยกันไม่รู้เรื่องนี่แหละนะครับ เจ้าหน้าที่ลาวก็คุยไม่รู้เรื่องอ่าคนจีนไปสร้างวีรกรรมนะครับ เข้าวงเข้าวัดคิดดูนะครับอ่าตักบาตรข้าวเหนียวที่หลวงพระบางเนี่ย พระเดินตักบาตรใช่ไหมครับ เดินเป็นแถวเป็นกลุ่มมานะฮะ คนจีนเนี่ยโอ้โห เดินตัดหน้าเลยนะครับ ถ่ายรูปเผลอๆนะครับอ่าบางคลิปก็เอามือนี้ไปกอดคอพระเอาตรงๆนะครับอืมถ่ายรูปนะครับ เขาไม่ได้ให้ความเคารพศาสนา หรือเขาไม่ได้เข้าใจวัฒนธรรมลาวด้วยซ้ำเขาไม่ได้ศึกษาวัฒนธรรมประเทศนั้นๆ ก่อนที่เขาจะไปนะ อันนี้คือนิสัยของนักท่องเที่ยวจีนส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วอีกอย่างเนี่ยคืออยู่ในสปป.ลาวเนี่ย อยู่ในวัดนะครับอ่าไม่ได้ว่าอยู่ที่เหมือนที่เมืองไทยนะ ที่เมืองไทยวัด โดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครบางทีเขาใส่กุญแจนะ อ่าเขาไม่ได้ให้คนเข้าง่ายๆนะครับถ้าวัดที่ อ่า วัดใหญ่ๆนะครับอ่าในตัวเมืองเนี่ยแต่ในสปป.ลาวนะครับเข้าออกง่ายสบายความปลอดภัยก็ไม่ได้มีอ่าต่อพระต่อเณรนะครับอันนี้นี่คือในสปป.ลาว แต่คนจีนที่เข้าไปเที่ยวในลาวเนี่ยถ้าเปรียบเทียบนะครับ อ่ารายได้ ไม่ไม่เท่ากับนักท่องเที่ยวไทยนะฮะ นักท่องเที่ยวไทยไปเที่ยวลาวมากที่สุดนะครับเงินมหาศาล อ่านักท่องเที่ยวจีน ช่วงนี้ครับโอ้โหนับแสนแสนคนแต่รายได้ไม่มีอะไรเลย นะครับไม่ได้สร้างประโยชน์ไม่ได้ก่อประโยชน์ให้กับประเทศลาวเลยนะฮะมีแต่ปัญหามากขึ้นอ่า มาแทบทุกอย่างมาทุกรูปแบบนะครับคนจีนอ่า ขนาดนะครับ เมื่อไอ้ยุครัฐบาลอ่า ไทยล่าสุดเนาะก่อนนัดก่อนนายกอุ๊งอิ๊งนะครับ อ่าช่วงนั้นก็ ประประประเทศไทยก็ฟรีวีซ่าให้นักท่องเที่ยวจีนยังโดนฝ่ายค้านโจมตีเลยนะครับ อ่าผลที่ตามมานะครับทั้งแก๊งสีทุงสีเทานะครับอ่า พวกคนจีนนะครับมาทุกรูปแบบเป็นไงล่ะ แต่แต่สปป.ลาวเห็นมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวไทยเยอะคนจีนไปเที่ยวไทยเยอะ นะครับก็ อ่าฟรีวีซ่าเหมือนเขาอีกนะทั้งทั้งที่ว่าตัวเองมาตรการไม่มี ความปลอดภัยไม่มีวิธีป้องกันก็ไม่มี มีแต่อยากได้นักท่องเที่ยวนะครับอ่า นี่แหละครับพี่น้องครับสาวลาวตกเป็นเหยื่อคนจีน แก้ไม่หายเจ้าหน้าที่ลาว ขอบคุณครับพี่น้องครับที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องฝากกดแชร์และก็คอมเมนต์กันเข้ามานำครับพี่น้องสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สบายดีสวัสดีครับ